สวัสดีครับวิถีบ้านๆนะครับผม วันนี้พามาอัปเดตราคาอิฐกอมวลเบานะครับผมเป็นอิฐบล็อกนะครับผมเป็นอิฐมวลเบานะครับผมใครที่ต้องการสร้างบ้านนะครับผมก็มาดูราคากันนะครับผม ราคานะครับผมชุดนี้นะครับอยู่ที่60 เซนคูณ 7.5 นะครับผม7 เซนครึ่งนะครับความยาว60 เซนแล้วก็ความกว้าง 7.5 นะครับผมก็ราคาชุดนี้นะครับผมราคาค่อนข้างเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะครับผมก็ราคาอยู่ที่ 25 บาท 50 สตางค์นะครับชุดนี้นะครับผม เป็นอิฐมวลเบานะครับผมความกว้าง60นะครับผม ถ้า10 เซนก็จะราคาก็จะเพิ่มไปอีกนะครับผมก็นี่คือราคานะครับใครที่อยากรู้ราคาเรื่องมวลเบานะครับผมราคาเท่าไหร่ขนาดไซส์นะครับผมก็เข้ามาชมคลิปแล้วก็ศึกษาดูนะครับผม เนี่ยฮะผม เป็นอิฐมวลเบานะครับผม ก็ ต้องใครที่ต้องการสร้างบ้านนะครับผมก็มาดูราคาก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะซื้อนะครับผมอิฐมวลเบาหรือบล็อกหรืออิฐแดงนะครับผมราคามันก็ตกแตกต่างกันแต่อิฐมวลเบาจะแพงที่สุดนะครับผม เพราะว่าอิฐมวลเบามันจะดีนะครับผมมันเป็นตันนะครับผม มันไม่มีรูเหมือนบล็อกนะครับผมมันจะดีกว่าแล้วก็ กันไฟได้ด้วยนะครับผม อิฐมวลเบานะครับ นี่นะครับผม ก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับผม ก็ต้องการสร้างบ้านนะครับช่วงนี้วัสดุทุกอย่างแพงหมดเลยนะครับเหล็กปูนทรายนะครับผมแพงหมดเลยนะครับผมเห็นทุกอย่างแพงหมดนะครับผม นะฮะ ราคาค่อนข้างสูงเลยครับทุกวันนี้ นะครับผม ใครที่สร้างบ้านก็ทุกวันต้องทำใจนะครับผม นะครับผม วันนี้ก็พามาอัปเดตราคามวลเบานะครับผมเป็นอิฐก่อนะฮะ แต่มันก็จะก่อเร็วนะครับผมเพราะว่ามันยาวนะครับผมมันยาวแล้วก็เร็วราคาค่อนข้างสูงก็จริงนะครับผมแต่ก็งานมันก็จะไวนะครับผมงานไวนะครับผมแต่วัสดุ มันก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมไม่มีลงนะครับผมวัสดุก่อสร้างแพงขึ้นทุกวันเลยนะครับผมต้องทำใจนะครับผมใครที่ต้องการจะสร้างบ้านช่วงนี้นะครับผมหรืออนาคตข้างหน้านะครับผมวัสดุขึ้นแน่นอนไม่มีลงนะครับผม ขึ้นแบบ 100% เลยนะครับผมวัสดุไม่มีลง วัสดุก่อสร้างนะครับผม เนี่ยครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมอัปเดตราคาให้ดูวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ